โอเคคนก็วันนี้ครับอยู่ในเกมของ Hide and Seek เดี๋ยวเปิดคลิปนี้เนี่ยอาจจะ Hello everyone, welcome to Poom pro to playzs and welcome to Hide and Seek Roblox เลยคนซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นเกมประมาณว่า อ่าถ้าใครเคยเล่นเกมในมือถือทุกคนมันชื่อว่า อย่าเพิ่งแจ้งเตือน ไม่ชื่อว่าอ่า Hide ไอ โอ ทุกคนก็เดี๋ยวพาดูกันนะทุกคนเป็นเกมซ่อนหาของมือถือที่เมื่อก่อนมันมากใช่ทุกคนมันมากเลย ก็จะเป็นในวันคล้ายกันคือเราต้องเป็น อาจจะเป็นคนหาหรือคนแอบคนแอบต้องแปลร่างเป็นสิ่งของเพื่อแอบในสักที่หนึ่งเพื่อไม่ให้คน คนหาเจอคนเดี๋ยวผมลองเออคนนี้สิคนนี้มันคนนี้คนเนียนจังเลย เฮ้ยคนนี้คนเนียนมากเลยทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเขาไปข้างนอกละไอ้ไปอยู่ไหนวะเนี่ย คนซ่อนตรงไหนเลยไอ้เจ้าคนที่มันเนียนๆเนี่ย เอ้ยมันไปไปเก้าอี้ทุกคนมันมันเนียนมากเลยปะแบบสุดยอดโอเคทุกคนโอเคทุกคนเกมนี้มันมีที่เป็นเสียงนะทุกคนซึ่งก็เป็นถือว่าสิ่งที่ดีมากก็คือโอเคมันได้เป็นหินใช่ปะก็เออลองหาที่ซ่อนดูกันตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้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 แบบตรงนี้เออเออ เอาตรงนี้มาตรงนี้ F โอเค ก็คือเออยังหาไปทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะได้ผมจะรอดหรือเปล่านะเอาทุกคน เอ็มเป็นการล็อกเฮ้ยมันมีเสียงด้วย อ๋อเป็นการล่อเป็นการล่อคนหาประมาณนั้น เฮ้ยเท่ หกสิบนาทีกันทุกคนเดี๋ยวเราทานแลบดีกว่าไหมทานแลบเลย เอาตายว่าแต่เฮกดูเดี๋ยวผมจะยังไงอะเอ้า โอ้โหไม่ทันถึงสิบเอ็นหกสิบนาทีซ้ำไปเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเอ่ยเอาตาย เดี๋ยว เอเคเบลหนึ่งอะไรมันเก่งจังวะฮะ เรารู้สึกว่า แซนด์วิชอ๋อตรงนี้แซนด์วิชต้นไม้ไม่เป็นเนียนเกินแซนด์วิชตรงนี้เนี่ย เขายังมองไม่เห็นอ้าวมันจะเจอมันจะเจอ ใช่เลยโอ้โหแย่เกินคนคนผมไปเป็นคนหาผมก็ต้องรออีกสามสิบสองวินาทีทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากผมเป็นคนหาทุกคนว่าเท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนสิ โอ้โหเสียงดังเกินต่อยอะไรเรื่องกันเนี่ย ดูซิว่าข้างหลังนี่เอ้ยแปลกๆก็เราอ่ะแปลกๆนะเราโอเคถูกด้วยเย่ เออเป็นยังไงมันเอ้ยทำไมมันเอ้ยอะไรขยับอะไรขยับเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นนะเห็นนะเห็นนะผมเห็นนะผมเห็นคุณนะ ถูกด้วยวะเมื่อกี้ผมเห็นคุณขยับวะคน แหมทำเป็นมาเรียกเดี๋ยวผม เอ้ยหนีปะเดี๋ยวผมหาแบบ มันมันแปลกๆผมเนี่ย เอาถูกเอ้ย ผมว่าจะลงผมว่าจะลงหาก็น่าจะใช่ทุกคน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าแปลกตาแปลกตา อาจจะมีรูบิกด้วยคนผมลองรูบิกนี้ดิ จะลองรูบิกตรงนี้ไว้ได้เปล่า เอาเอาไม่ได้อีกโอ้โห โอเคไม่มีใครผมว่าเออเข้ากำเนิดกันเนาะ ผมพูดตอนต้นว่าตรงนี้จะไม่มีหม้ออ่านั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนครับโดนใคร เนี่ยเนี่ยเฮ้ยมันขยับมันขยับมันขยับ มันขยับเนี่ย เอ้ยมันเอ้าเฮ้ยนี่มันขยับอ่ะเห็นไหม ไอ้นี่มันขยับอ่ะ เอ้าโอ้โหผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมจะไม่เสี่ยงเนี่ยมันจะต่อยยังไงไอ้นี่มันขยับเมื่อกี้เนี่ยผมย่อเลยปะหรือกด C ย่อ Search state เออเดี๋ยวนะ โอ้มันอ๋อโดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเท่เฮ้ยมีสองชิ้นน่ะเอ้ยมันไอผมรู้ว่าอย่างนึงก็คือมันเป็นหม้ออ่ะ โอ้โหแพ้เลย นี่คือมันเป็นหม้ออ่ะแล้วผมแพ้อ่ะเรียกว่าผมได้เป็นไม่ประมาณว่าเป็นคนหามั้งเออแล้วเอ้ยผมจะไม่ได้จำไม่ดิเอาแย่เลยไม่จำเลยอ่ะโอ้ว้าวเฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆสักอันแน่ อันแน่แปลกๆหรือเปล่าพวกนายนะฮะ มันอะไรแปลกๆนะเพื่อนเพื่อนดูแปลกๆนะเพื่อน เนี่ยมันต่อยไปแล้ว ว่าแต่เฮกดูมันอันไหนได้ครับเนี่ย อ่าฮะ เฮ้ยผมว่าแอปเปิลใช่อ่ะอะ แอปเปิลผมว่าแอปเปิลใช่นะจ๊ะ เฮ้ยผมจะผมจะลองกลับมารอบนึงนะนายจำไว้เลยนะแอปเปิลผมจะจับนายให้ได้เฮ้ยก็มีสองตัวเหรอเอ้ยมันขยับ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  มันขยับเอ้ยมันตายเมื่อกี้มันขยับไว้ทุกคนเฮ้ยแต่เกมคนแปลกๆให้เราอะ อ้าวไม่ใช่ ลองนี่ที่ผมว่าอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่อีกโอ้ ต่อยแมงมั่วเลยไปต่อยแมงมั่วเลยไป โอ้โหหัวใจมันโอ้โหมันจะแตกสลายแล้วว่าเมื่อไหร่ โอ้โหเจ็บเลยเจ็บหนักเจ็บหนัก เออเจ็บนะเนี่ยเราเจ็บดูเจ็บอยู่เฮ้ยหัวขอไม้ใช่ ขอไม้ขอเอาโอ้โห ตาย โอ้โหเกินไปโอเคครับอ๋อครับเดี๋ยวผมตายแล้วแค่ครับสำหรับคลิปในการเล่น Hide and Seek ทุกคนถ้าเกิดเป็นที่ถ้าใครสนใจที่อยากจะเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย